ค่ะ ค่ะวันนี้มาร่วมงานกันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับนี่เลยชื่องานเกิดมา
เกิดมา
เกิดมา
ช่วย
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 ช่วยใครช่วยคนใต้
ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนี้ซึ่งกำลังเกิดวิกฤตแล้วก็พายุฝนยังจะมาเป็นระลอกระลอกยังไม่หยุดยั้งเลย
ค่ะ
นะฮะพวกเราก็อยู่กรุงเทพอ่ะเราเคยอย่างผมผมเคยผ่านวิกฤตน้ำท่วมช่วงปีที่หนักๆผมอยู่แถวรังสิตก็ยังรู้ซึ้งถึงคนที่ประสบ
ครับ
ลำบากคนที่ประสบ
อุทกภัยครับผม
อืม
พวกเราวันนี้มาเป็นเจ้าแรก
ครับ
วันนี้จะมีดาราศิลปินนักร้องมาอีกเยอะแยะมากมาย
เยอะมากจริงๆ
ระดับซุปตาเลย
ตัว top top
ตอนนี้เที่ยง
เดี๋ยวนาฬิกาใหญ่มากเลย ใหญ่ไปป่ะ
กลัวไม่เห็นเหรอ
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้เที่ยงหลังจากเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยดารานักแสดงในวงการบันเทิงเราจะมาอีกเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ถ้าใครได้เห็นภาพข่าวเราวันนี้ตามมาเลยครับที่พารากอนครับ
ถูกต้อง
พารากอนชั้นหนึ่ง
ใช่ แฟชั่นฮอลล์นะคะถึงสามทุ่มอ่า
ครับ
อยากจะมาตัดผมวันนี้มีแต่ช่างมือทองทั้งนั้นเลยค่ะ ตัดผมได้สวย
สตาร์ทเท่าไหร่
สามร้อย
สตาร์ทแค่สามร้อยเอง แต่ว่าสามารถตามศรัทธาได้อีกเลยนะคะ
อ่า อ่า
เพื่อช่วยพี่น้องชาวใต้ของเราค่ะ
วันนี้มาตัดผมหรือว่ามาทำอะไรกับเขาคะ
อ่า วันนี้
ตีมาทำอะไรครับ
วันนี้วันนี้มาร้องเพลงครับแล้วก็เดี๋ยวช่วยรับบริจาคด้วยจะมีจะมีกล่องรับบริจาคนะครับก็ยังไงเราเป็นคนไทยนะครับต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะครับผม
จะไปช่วยปอฟงปอฝนหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีมีมี
อ๋อแน่นอน
มีค่ะมี
ป่าไม่เลย
มันไม่แห้งมันเปียกไฟคุณผู้ชม
โอ้โหมันมันมันตามมาด้วย
ผมเน่าค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะอยากให้ทุกคนฝากให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ที่
เน็ตปากเลย
ได้ค่ะ ก็ฝากนะคะสำหรับชาวใต้ทุกคนนะคะ ตอนนี้พวกเราก็เต็มที่ช่วยได้ทางนี้นะคะ แล้วก็จะส่งกำลังใจไปให้รวมถึงในงานวันนี้ด้วยค่ะ ก็รายได้ทุกบาทเนี่ยก็จะมอบให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ รวมถึงพี่น้องทุกคนในประเทศไทยค่ะ เชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทางนี้ค่ะ
ออกไปแบบนี้นะ
ใส่แว่นมืด
พี่